Hotsia เที่ยวสะใจนะครับ ผมอยู่ที่ อ้อลืมไปไม่ใส่นมไม่เป็นไร กาแฟโบราณครับ อยู่ที่สะพานไม้ สะพานมอญนะครับ ก็เดินออกมาทางฝั่งมอญร้านแรกทางขวามือ มีโจ๊ก มีไข่ลวก มีอะไรครับ ตอนเช้าๆเนี่ยเดินเล่นเสร็จแล้วก็มา กินอาหารสบายๆแบบนี้ครับ ตอนนี้ผมก็สั่งไข่ลวกด้วยสองใบครับ อาหารเช้าของผมก็เป็นเท่านี้ครับ บรรยากาศด้านในร้านนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือน ยี่สิบสอง เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ MrHotsia อยู่ที่ สังขละบุรี โอเคครับ เดี๋ยวมาชิมกันครับ นี่เป็นกาแฟโบราณ โอ้หมาเห่าซะแล้ว ขอบคุณครับ โอเคครับ แล้วก็นี่เป็น ไข่ลวกนะครับ กาแฟไข่ลวกสังขละบุรีครับ แล้วก็ ปรุงอะไรบ้างนะ ไข่ลวกนี่ก็ต้องกินก็ใส่ นี่ครับ แม็กกี้ แล้วก็เป็น พริกไทยครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็นี่ก็เป็นชา
มีกาแฟมีชา มีโอวัลตินครับ
ชานี้ออกแนวโบราณดีจังชอบครับ นักท่องเที่ยวก็ทยอยเข้ามานั่งกินนะครับ ชื่อนายพินโย นายพินโยคุ้ม คุ้มโพวิวัฒน์นะครับ ร้านอุดมมงคลนะ ขายของที่ระลึกด้วยอะไรด้วย ด้านนอกครับที่เป็นทางเดินไปสะพาน มันได้กิน ไม่ได้กินในนี่ครับ กินไข่ลวกกันแล้วกันนี่ไปกินที่หลังให้รอมันเย็นนิดนึงนะ ไข่ลวกที่นี่เขาลวกจนสุกนะ เลือกกินได้ น่ากินไหม ถ่ายรูปหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ชิมครับ อืม อร่อยครับ น้ำหน่อยครับ อร่อยครับ จิบกาแฟไป เที่ยวสะใจกับ MrHotsia ครับ